สวัสดีครับ ผมโกลิลักษาสอนผู้สื่อข่าวภาคใต้โฟกัสครับ วันนี้ผมจะมาทำการสัมภาษณ์เอ่อนักศึกษาหรือว่าบัณฑิตที่จบปริญญาในปีนี้นะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างที่จบปริญญาในยุคโควิดอย่างนี้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กัน ไป ขอทราบชื่อบัณฑิตหน่อยครับผม
ครับชื่ออมรเทพครับเรียนอยู่คณะศิลปศาสตร์ครับผม
ชื่ออโต้ครับ
ค่ะ ชื่อตาหยงนะคะวิภาวันจันมณีค่ะ
อ๋อชื่อเอมค่ะ
ชื่อโบ๊ทครับผม
เอ่อชื่อโอ๊ตครับวรวัฒน์ช่วยเต้น
โอเค บัณฑิตต้องรับปริญญาในยุคโควิดอย่างนี้เนี่ย รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกแปลกใหม่ดีครับเพราะว่าการรับปริญญาปีนี้การถ่ายรูปอะไรก็ มันจะไม่เหมือนเดิมแบบเป็นรูปที่แบบต้องเอาไปตัดเป็นภาพลอยจะไม่เหมือนรูปมันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยแต่ก็ แปลกใหม่ดีครับ
ก็ลำบากนะครับเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาที่มากขึ้น แล้วก็มาตรการที่เข้มข้นขึ้น แล้วก็ ทำให้หลายอย่างต้องใช้ความรัดกุมที่มากขึ้นครับผม
เห็นแวบๆนี่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอดครับผมยินดีด้วย
ก็ดูยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็คือเราก็ต้องป้องกันด้วย เพราะว่าจากที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะรับปริญญาทั้งทีแบบญาติสามารถมาได้หลายคน แต่ตอนนี้ก็เหลือแบบแค่สี่คนห้าคนในการมาแต่ละครั้ง แล้วก็แบบแต่แทนที่แบบเราจะได้แบบรับปริญญาโดยที่ไม่ต้องใส่แมสเราก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาซึ่งดูลำบากมากค่ะ
กลัวเป็นโรคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีตังค์ค่ะชีวิตจนตอนนี้มีงานทำ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกเสียดายนะครับผมเพราะว่าการจัดการหรือว่าการ เขาเรียกว่าการจัดการของ ตารางเวลาอะไรเงี้ย มันเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือจากที่เราคุ้นชินกันมันจะมีคนเยอะจะทำอะไรที่ไม่ยุ่งยากมากขึ้น ตอนนี้ก็เป็นการที่ว่าการทำเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นแล้วก็หลายแบบมีกฎเยอะขึ้น
ก็รู้สึกว่าดูจากที่ว่าเขามีมาตรการการควบคุมต่างๆก็ถามว่า มันรัดกุมไหมก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคด้วยสถานการณ์ที่มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆของในประเทศครับ
แล้วทีนี้เรารู้สึก เอ่อเป็นกังวลกับภาวะของการตกงานในปัจจุบันไหมครับที่เจอยุคโควิดอย่างเงี้ยแล้วเราเพิ่งจบมาใหม่ๆด้วย
จริงๆก็แอบกังวลนะครับแต่ว่า อย่างที่ว่าครับเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจบสายงานไหนก็ต้องสอบแข่งขันกันก็เลยรู้สึกว่า ใครที่ขยันอ่านหนังสือก็ น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องการ
กังวลครับเพราะว่าจำนวนนักศึกษาตกงานมันมากขึ้นครับเพราะว่าการลดจำนวนของพนักงานในบริษัทมากขึ้น มากด้วย
ก็แอบมีกังวลนิดนึงนะคะแต่ว่าเพิ่งดูข่าวมาเขาบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้เขาจะรับบัณฑิตที่จบในยุคโควิดแล้วก็อาจจะเพิ่มเงินเดือนมากขึ้นแต่ก็ คิดดูแล้วงานอีกหลายงานมันก็เริ่มปิดตัวลงอะค่ะ ก็อาจจะดูยุ่งยากนิดนึง อาจจะหางานยากอะ
เป็นกังวลค่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบ หางานทำยากมากเพราะว่าหนึ่งเราเพิ่งจบมาใช่ไหมแล้วเขาว่าต้องการคนที่มีประสบการณ์อย่างน้อยหนึ่งปีทั้งที่แบบเราไม่มีอะไรเลยแล้วก็เหมือนเราจบในยุคโควิดด้วยเศรษฐกิจก็แย่ผู้ประกอบการก็เลยแบบไม่ค่อยจะจ้างเท่าไหร่
ใช่กังวลมากเลยครับเพราะว่าพอเข้าสู่ยุคโควิดเนี่ย ที่ทำงานเขาจะคัดคนอย่างแบบว่าเรียกว่าที่เรียกว่าแบบละเอียดมากเลยที่ว่าการจะรับคนหรือว่าเอาคนเข้าคนออกเนี่ยเพราะว่าเขาจะต้องดูงบประมาณของบริษัทเพราะว่าในโควิดที่เข้ามาเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยก็เสียงบประมาณเสียกำไรเสียรายได้เข้าไปเยอะแล้วการที่จะจ่ายเงินเดือนให้ คนแต่ละคนเนี่ยก็ต้องคิดหนักอย่างอย่างแบบว่าต้องเลือกคนที่ดีจริงๆให้คุ้มค่าเงินเดือนที่เขาจ่ายให้เราจริงๆครับ
ก็นิดหนึ่งครับเพราะดูจากว่าโควิดที่เข้ามามีผลกระทบจากหลายๆทุกทุกอาชีพครับจากทุกหลายๆอาชีพเลยทำให้แบบอัตราว่างงานอะไรต่างๆมันเพิ่มขึ้นด้วยครับ
เรามีวิธีการรับมือกับเรื่องอย่างนี้ยังไงบ้างไหม
ก็ ส่วนใหญ่ผมว่าการสอบอะไรอย่างนี้ไปวัดกันที่ภาษาผมว่าถ้าใครภาษาได้ก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ
ก็ต้องหา ธุรกิจที่เป็นของตัวเองให้ มัน เขาเรียกตอบโจทย์กับ คนในยุคนี้ครับเพราะว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับ New Normal ครับผม
อันนี้ก็คืออาจจะต้องแบบ active ตัวเองให้แบบเพิ่มความรู้ของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถไปต่อสู้กับคู่แข่งคนอื่นในการแบบสมัครงาน ก็คือจากงานที่แบบหายากอยู่แล้ว ถ้าเราแบบ active ตัวเองให้เราแบบเออดูแบบ มีประสบการณ์มีการทำงานที่ดีบริษัทอาจจะรับเรามากขึ้นค่ะ
โอเคก็คือในส่วนนี้ที่ผมที่รับมืออาจจะเป็นการหาพาร์ทไทม์หา job เล็กๆน้อยๆทำไปเรื่อยๆครับดูศึกษาไปเรื่อยๆก่อนอาจจะเป็นหา skill เรียนรู้เพิ่มเติมไปก่อนก่อนที่จะเริ่มงานใหม่ประมาณนั้นครับ